ขากลับลง สั้นเป็นสั้นเนาะตอนลงนะ
เออ
ตอนขึ้นคือจั่งบ่สั้นขนาดนี้นะ
บ่ เฮาว่าตอนขึ้นหั้นบ่เมื่อย ตอนลง โอ้ ตอนขึ้นหั้นเมื่อย ตอนลงหั้นบ่ค่อยปานใด เพราะว่าคือเฮาแล่นลงเลยนี่แหละ มันบ่เมื่อยปานใด
แต่มันสิหัวสักเด้ลง
<laughs> โอ้ กูย่านกูสิตกนำเกิบกูนี่หรอก บ่ตกนำอีหยังหรอก กูสิตกนำเกิบกูนี่มันใหญ่หลาย
ถึง 77 ขั้นอยู่บ่
84 ขั้น
เอ้า เขาคือว่า 77
เอา กูนับได้ 84 แล้วค่ะ
นับขึ้นนับลงนะ
เออ กูนับไปโดน
เอ้ย ลงไปฮอดดุมแล้วก็นับขึ้นมาใหม่ โอ้
กูบ่ได้ขยันปานนั้น กูบ่ได้ขยันย่างปานนั้น อยู่กับผู้บ่าว
มันขั้นน้อยได้เนาะ แล้วเราพอปีน บ่พอเกิบบ่
เออ บ่พอเกิบเฮา จนได้เอียงเกิบจังซี่ จนเฮ็ดเกิบจังซี่นี่บ่ได้นะ ต้องเอียงลง หม่องนี้ต่ำๆ หนึ่งโดดลงโลด โดดตั้งแต่นี้ลงโลด
แตกแนวอันนี้เด้อ